สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
แถวแถวป่ามันมีโปเกมอนนะมึง
ผมไม่ปอดเกมเมอร์นะครับ นี่ครับ เรามาเดินทางไกลนะครับเออกันนี้เพื่อนเพื่อนของเรานะครับ
ยู
เฮ้ยถ่ายด้วยดี
โอ
เอ้ อก็นี่ครับเดินทางกับ
โอ้ย
ป่านะครับ
ฮัลโหลนะครับอยู่กับผมนะฮะนายตีร้อนนะฮะ
ในซีโร่นะครับรับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ
ก็
ไม่ได้เปลี่ยนที่นะฮะ
วันนี้อยู่กับเธอเถื่อนนะครับ
เย้วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับก็เลยมาเดินครับครูให้ทำด้วยครับ
ดูครับ ดูครับทุ่งนานะครับ สวยมากนะครับ
โอ้โหดูดูครับเป็นคลื่นนะครับ
ใช่ครับ
ช่างสวยงามจริงๆครับโอ้โหแต่ถ้าอีกระเทยมานี่
อีกระเทยมาดิแม่งเออเอ้
เอ้ ย
ย อันนี้ก็ถึงร้านค้าหรือว่าอะไรนะครับ
โอ้อันนี้มันร้านโคโยตี้นะคะอ่าบอแมน
เอ อ
อันนี้มันมันมันร้านเย็ดมันนะคะ
ก็ ตอนนี้ก็ร้อนมากเลย ไม่ค่อยร้อน
เออไม่ค่อยร้อนครับเพราะว่าอยู่ทุ่งนาแถวนี้มันมีลม
ลมเย็นนะครับ
คลื่นลมแรงแง่ไม่ใช่ถ้ามีคลื่นนะผมไม่มากันหรอก
ตอนนี้เพื่อนๆก็เซลฟี่กันเต็ม
ใช่ครับ มาเดินทางไกลเดี๋ยวผมจะแนะนำบ้างนะครับ
ตอนนี้อยู่กับ
มีใครบ้างไอคนที่หลังนะครับไอคนนั้นนะครับ
เอ็มไอ พี โอ เอ็น ดี ทีเอส Gamer นะฮะ
มันมันชื่อมันชื่อว่าฟอร์ดนะครับหรือว่าเรียก
ห้ามเห็นหน้าเขานะฮะ
อย่าเปิดหน้าผมครับ
หรือว่าเรียกสั้นๆว่าจุ๋มก็ได้ครับ
ไม่ให้เห็นนะฮะ จุ่มพ่อมึงสิฉาชื่อแม่
และแล้วผมนะครับผมมีนามว่าแตนครับ
เออนะฮะมันมีน้ำมาแตนนะฮะ
และข้างหลังครับก็ชื่อว่าชง
กล้องผมอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่
แล้ว แล้วก็นู่นไกลนู่นครับชื่อว่า
กล้องผมอาจจะไม่ชัดนะครับ
ชื่อ
แตนนะแตนแตนแตน
ชื่อ ชื่อว่าร้อยกับหญิง ชื่อว่า ไอคิวต่ำนะครับ
เพื่อนผมเองนะฮะซึ่งเขาอยู่ทับสองนะฮะกูอยู่ทับหนึ่ง
ไป คุณ คุณช่วยเดินเร็วๆหน่อยได้ไหมครับ
และก็ไม่ต้องไปหาคุณ
คุณช่วยเดินเร็วๆหน่อยได้ไหมครับ
คุณแตนนะฮะเดินข้างหน้าไหม
เห็นไหมครับนู่นครับนู่นครับลงสีนะครับ
โอ้มัวแต่เซลฟี่กัน ไปช่างแม่ครับเดินไปเลย
ที่ขับลงทุ่งนาดีกว่า
ตอนนี้เพื่อนๆกำลังเซลฟี่กันอยู่นะครับ ก็
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
อย่าไปถือสามันนะครับ ก็คนแถวนี้
แม่ปอน
ก็มึง
เฮ้ยไปหากับพวกนู้นกันเถอะครับจะลงนะ
ก็นี้อยู่กับกระเทยหัวโปกนะครับ
เย้
อ่า
ไม่ได้ดึงมันเอง
อ่า
ไม่ได้ดึงมันดึงเอง
นู่น
ตอนนี้แม่ก็มีคนเปิดสายแจ้นะ อ๋อตอนนี้ลมเย็นมากครับ
ถ้าว่าลูกไม่ใช่ที่สอสองบีถ้าอยากจะดีให้มีแค่เราสองคน
เอา
ไปผู้ใหญ่แม่งมาเดินคนเดียววะโอ้ย
ตอนนี้ก็ไม่ ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ
แสบแก้วหำแม่เจ็บแก้วหู ฉีดยันลงทุกไหนอยู่ แล้วให้อีทุยเดินชน
เฮ้ในกล้อง
เพื่อนเพื่อนเราก็เดินไปไกลแล้ว
พ่อกูไม่ทำขนาดนี้
เดินไปไกล
อย่างเท่ใส่แว่น
นี่เราอยู่กับป๋ากันนะครับ
อัง อยู่กับป๋ากันฟันฟันเหลืองครับ
ฟันเหียนนะ เอาเกือบโดนหัวผมนะครับ
เร็วๆดิ
ไปชินเอาหมวกใส่หัวให้กูดิ
เอ้ยมึงถ่ายข้างหน้าใช่ไหม
ตอนนี้สามนาทีนะครับ
นี่ชึง
จะให้ดูท้องฟ้านะครับมันก็สวยนะครับเนี่ยอยู่กับอยู่กับป๋าชินนะครับ
นี่ครับผมมีนามว่า ชิงเองครับ โอ้ตัวรถคันนู้นนะครับ เป็นทุ่งนาที่อันสวยมากเลยครับ
วันนี้อยู่อยู่กับชิน
คุณลอง ถ่ายให้ดูนะครับ มันช่างสวยงามมากเลยครับ
นู่นครับ สวยจริงๆเลยนะครับ
และใครที่ชอบบรรยากาศนี้นะครับ ถ้าอยากมา
อันนี้เอ้ยบัวกระเป๋ากูล่ะ
ถ้าคุณ
อันนี้นะครับเพื่อนผมมันขึ้นไปบนกองดินนะครับก็ผมจะซูม
นี่นะครับถ้าคุณอยาก คุณถ้าคุณอยากมาทุ่งนาสวยๆอย่างนี้ครับ
ไอ้ดีใครบอกให้มึงมาขี้ตรงนี้
ขี้โผ
กูเหม็นนะเนี่ย
อีช้างใครบอกให้มึงมาขี้ตรงนี้
ห่วย
เหม็นก็เหม็น
ตอนนี้อยู่กับช้างนะครับ
แล้วถ้าทุ่งนาสวยๆอย่างนี้ใครอยากมาก็อย่าลืมมาโคราชนะครับ
ใครอยากมามาที่
แล้วถ้าใครชอบสถานที่นี้อย่าลืมกด subscribe ให้พร้อมนะครับเลย
ที่โรงเรียนผมได้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กดติดตาม
ไม่ต้องแชร์ค่ะ
แชร์ก็ดี วันนี้ก็อยู่กับช้างครับ
และผมก็
ดูหน้าของช้างครับ
ดูหน้าของช้างนะครับ
ช้างอะไรสวยป่านนี้
โอ้
อาตาตา
บอช้างถึงจะสวยนะครับตัดคำว่าสวยออกกลายเป็นสวยแทนครับ
ก็
แล้วก็
เดินไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆก็บางบางคนก็จับโปเกมอนกันนะ
จนถึงที่หมาย ครับบางคน
เฮ้ยอย่าได้จับไว้
ผมนี่เออ
เฮ้ย
มึงจับไปเถอะ
ผมนี่จับผู้หญิงข้างทาง
เฮ้ยทำไมไม่จับโปเกมอนตามทางอ่ะ
ซิกแบกแบกแบก
พวกมึงช้าๆกัน
ไปครับ ผู้หญิงเร็วๆหน่อยสิ
ก็ตอนนี้เดี๋ยว
อีพวกผู้หญิงนี่
ขอตัดคลิปก่อนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยดูดูโปเกมอนมีอะไรบ้าง
ก็ มีนะครับ ก็เดินทางมาถึงป่าเบอร์ดี้แล้วนะครับ
ป๋าเบอร์ดี้นะครับ
ตอนนี้เราจะต้องเดินไปอีกไกลเลยนะครับ
คนที่ใส่ กระเป๋า Angry Bird นะครับ
นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนี่ครับคนข้างหน้าผมเลยนะครับป่าเบอร์ดี้นะครับ กล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่ามีแสงมาบดบัง
โอ้ คุณดูคุณดูข้างบนนี่สิครับ คุณลองถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะครับ
โอ้ครับดูลมเย็นมากครับ
พายุน่าจะเข้านะครับ
ตอนนี้ป่าเบอร์ดี้นะครับได้เดินทางครับ
เออแล้วป๋าเบอร์ดี้เมื่อกี้ไปไหนแล้วครับ อ๋ออยู่นั่น
กำลังจะเดินทางไปทางนู้นนะอันนี้เราอยู่กับยายของป๋าเตอร์นะครับ
เฮ้ยมีคนจับโปเกมอนอยู่
นี่เพื่อนๆของผมนะครับโอ้ทางนี้ก็ป๋าคิววิ่งไปแล้ว
ไปคิววิ่งไปครับ
ก็วันนี้ขอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ